สวัสดีครับต่อเลยครับช่องพ่อสมชายคุณสีสอนนะครับผมจะพาไปดูตามน้ำจะไหลไปไหนครับนี่ครับผมจะพาไปตามไป ตามไปครับตามไป น้ำจะไหลลงไปไหนครับ ทิ้งมาทิ้งตามผมมาครับพี่น้อง ตามผมมาครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อันนี้ไผ่กวนอิมนะครับ ไผ่มงคลครับ เทพศรัทธา เทพ สีทา โอวัน ขออนุญาตไทยนี่ก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวก็มาคุยกัน เบิ่งน้ำตามสายน้ำกัน ครับ ดูครับสายน้ำจะไหลไปไหนครับผมพาตามไปดู ไหลลงไปไหนครับโอ้ตามมาครับ น้ำตกน้ำไหลครับ ไปธรรมชาติครับ โอ้นี่ครับไหลไปนี่นะครับ คงจะไปตามไม่ได้แล้วครับป่าครับ เฮ้อดูนะครับน้ำตกครับน้ำตก บรรยากาศดีดี มันไหลลงไปคลองนั่นบ่ครับหลวงพี่ ลงคลองนั่นนะห่วย มันไหลลงไปห่วยนั่นเด้เนาะ ขออนุญาตไปเบิ่งบันนี้นี่นะครับ กุฏอนุชิตโอ้นี่ครับดูครับดู หินนี้ หินแม้แต่โบราณกาลนะครับในหินนี้ หินนี้มาแต่โบราณกาลนะครับ จึงจึงจึง พาไปดูที่นี่ก็มีน้ำตกครับเส้นนี้ ไปดูน้ำตกเส้นนี้ครับหินหินหิน พามาดูน้ำตกเส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะสวยงามครับ เส้นนี้จะสวยงาม ที่พักสงฆ์เทพนิมิตบอนทองนะครับ บ้านดงห้วยเปื่อย อำเภอบ้านม่วงเออ ตำบลดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงอยู่สกลนครครับ โอ้จะมีน้ำบ่อครับนี่เป็นบ่ออยู่นี่ โอ้น้ำจะไหลลงนี่นะครับ พามาดูนะครับโอ้ นี่นะครับโอ้นี่ครับ น้ำตก สวยงามไหมครับพี่น้อง เออท่านอาจารย์ทำน้ำตกครับ ดูครับพี่โอ้ เห็นไหมครับพี่น้อง น้ำตกครับน้ำตก ตกมานี่นะครับ อืมหืมหืม ตกโบราณครับตามมาครับ ตามมาครับโอ้น้ำใสครับนี่ ตามมาครับพี่น้อง ขึ้นมาอ่างเลยครับ โอ้มานี่ครับมานี่มานี่ โอ้ไหลมานี่นะครับโอ้สวยงามมากครับ ดูนะครับดูนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำใสครับอาบได้เลยครับนี่ โอ้น้ำใสมากเลยครับนี่ อาบใสแก้วเลยครับ โอ้เย็นครับเย็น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  เย็นครับพี่น้อง น้ำออกบ่อครับพี่น้องนี่ ออกบ่อวันนี้เลยครับนี่ อืม เห็นบ่ครับพี่น้องไหลมันเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ไอจะจะเลยครับ โอ้บ่อน้ำหลักศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับบ่อนี้ เออคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ พอช่องพ่อสมชายคุณสีสองครับ ที่พักสงฆ์เทพนิมิตบอนทอง บ้านดงห้วยเปื่อยตำบลดงมะทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ